สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องความแตกต่างของแอปอ่านข่าวระหว่างแอป Buzzbreak แล้วก็แอป Cashzine นะครับอ่าผมก็จะพูดหลักๆอยู่ หก เรื่องก็คือเรื่องเช็คอินประจำวันเชิญเพื่อน แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น สามอ่ารับคะแนนทุกชั่วโมงนะฮะสี่ spin ห้า อ่านข่าว หก การถอนเงินนะครับ ผมก็จะพูดหลักๆอยู่ หก เรื่องนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะอ่ะมาดูในส่วนของอันแรกก็คือการเช็คอินประจำวันนะครับอ่ะก็คลิกดูตัวนี้ ในส่วนของแอป Cashzine นะครับ อ่ะแอป Cashzine วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะได้ ห้าสิบ นะครับ วันที่ สอง สามเนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อย นะ วันที่ สี่ ห้า ก็จะได้ ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ วันที่ หก และวันที่ เจ็ด ก็จะได้อ่าวันละ สองร้อย เหรียญนะ ในส่วนของ Buzzbreak ก็จะได้อ่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย แปดร้อย อ่า พันหก สองพันสี่ แต่ว่าข้อดีของ Buzzbreak ก็คือมันมีคูณสอง อ่าหรือเรียกว่าคูณหกนะฮะแต่ว่ามันวันปกติมันก็คูณสามให้แล้ว แต่ว่ามันจะมีวันหนึ่งที่ตรงกับของผมมันตรงกับวันพฤหัสนะอ่า ก็จะได้ไป ถ้าล็อกอินตรงกับวันที่เจ็ดเงี้ยผมปกติผมได้ สองพันสี่ มันก็จะเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ อ่าเช็คอินประจำวัน อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่สองก็การเชิญเพื่อนนะครับอ่าการเชิญเพื่อน อ่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็น Buzzbreak ก็จะมันจะมี rate นะครับ ตั้งแต่เชิญอ่าหนึ่งคนถึงสามคนเนี่ยก็เป็นเลเวลหนึ่งมันมีห้าเลเวลนะ ก็เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้านะครับ แต่ถ้าในส่วนของ Cashzine ก็จะมีแค่อ่าเลเวลเดียวนะก็คือได้ แปดพัน เหรียญเลย แต่ถ้าเป็น Buzzbreak ก็จะได้อ่า สามพัน เลเวลหนึ่ง สามพัน คะแนน เลเวลสองก็ สามพันสามร้อย คะแนน เลเวล สามก็ อ่า สามพันหกร้อย คะแนนนี่แหละ เลเวลสี่นี่ผมจำไม่ได้นะ แต่เลเวลห้านี่ก็จะได้ สี่พันห้าร้อย คะแนนนะครับ อ่าถ้าคูณถ้าวันคูณสองก็จะได้ เก้าพัน นะครับ ถ้าเป็น สี่พันห้าร้อย คะแนนเนี่ย อ่าแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ในส่วนของ Buzzbreak ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนที่ต่อเราเนี่ยได้ หนึ่งร้อย คะแนน เราก็จะได้ ยี่สิบ คะแนนนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Cashzine ถ้าเพื่อนได้ หนึ่งร้อย คะแนน เราก็ได้ สิบห้า คะแนนนะครับ ก็ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า มาดูในส่วนของการรับทุกชั่วโมงนะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า เลื่อนไม่มา โอเค ตัวนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญก็คิดเป็นเงินก็ประมาณ สี่ สตางค์นะ ถ้าเป็น Buzzbreak อ่า สามร้อย คะแนนนะครับ ต่อชั่วโมง ก็จะได้รับ อ่า สิบ สตางค์นะครับ ประมาณ สิบ สตางค์นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ควรเล่นทั้งสองแอปนั่นแหละ อ่า ส่วนที่สี่ spin นะครับ โอเค เข้ามาดูใน spin นิดนึงก็คลิกเข้าตัวนี้นะครับ Spin แรกๆมันก็เหมือนกับ Buzzbreak นะครับ ก็คือต้องเชิญเพื่อนอย่างเดียวเลย อ่า อ่า spin อ่ะ ก็คลิกเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า คลิกเข้าตรงนี้ spin withdraw lucky withdraw นะครับ เนี่ย อันนี้ผมมีคนเข้ามาใส่รหัสผมหนึ่งคนนะ อ่ะ ผมก็ขอหมุน spin สักหนึ่งครั้งนะครับ จะได้เท่าไหร่ ได้ สองพัน นะ ก็เกือบหนึ่งบาทนะครับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบ สตางค์ ประมาณนี้ครับ ประมาณ แปดสิบ สตางค์ป่ะ อ่า ประมาณ แปดสิบ สตางค์นะครับ โอเค มาดูในส่วนของ Buzzbreak ผมขอคลิก ผมไม่ตัดคลิปแล้วกันนะ ผมจะทำเป็นแบบนี้ดีกว่า สลับหน้าไปมานิดนึงนะ อ่ะ มาดูในรับชั่วโมงก่อน ตัวนี้ผมกดรับไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่รับนะ เนี่ย คลิก ผมคลิกเป็นร้อยรอบละ บางทีมันก็เป็นนะ อ่ะ เราคลิกเข้า spin ก่อน อาจจะมีโฆษณาเยอะนิดนึงครับช่วงนี้ อ่า โฆษณาเยอะมันก็บ่งบอกว่า อ่า คนสนับสนุนเยอะนะครับ แอปจะอยู่ได้นานนะ อ่า ก็มีเปลี่ยนใหม่มานิดนึงนะ แต่ก่อนมันจะรับคะแนนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น spin อีกรอบนึงนะครับ นะ เป็น spin เราสามารถดูได้เรื่อย สิบ ครั้งนะครับ เพื่อเพิ่ม spin เนี่ย เราดูปุ๊บ รับของขวัญ มันดูได้เรื่อยนะครับ เราไม่ต้องรอหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ อ่า ดูโฆษณา สิบ โฆษณาก็ครบได้ สิบ ตัวไปเลย ในการหมุนนะครับ ตัวนี้ ข้อแตกต่างก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่โฆษณาเขาเอาวิดีโอมาไม่ค่อยเกี่ยวกันหรอก ผมดูแต่ละโฆษณาแล้วคนละเรื่องเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ดูไปนะ อ่ะ แอปฟรีก็โอเคฮะ อ่ะ นานนิดนึง โอเค เรียบร้อย เรากดนี่ครับ มันก็จะเพิ่มมาหนึ่งใบนะ แล้วเราสามารถดูต่อได้เลยจนครบวันหนึ่งได้สิบครั้งนะครับ อ่ะ เราก็หมุนดู ในส่วนของสปินเนี่ยผมหมุนทั้งหมดประมาณพันครั้งละ ไม่เคยได้สามร้อยกับเขาหรอก สามสิบยังไม่ได้เลยฮะ ได้มากสุดก็ หนึ่งพัน คะแนนนะ อ่า มาดูในส่วนของการอ่านข่าว อ่า ของ Buzzbreak นี่ครับ มันจำกัดวันละห้าสิบ อ่า วันละห้าสิบ ข่าวต่อวัน แต่มันมีในส่วนของวิดีโอ แล้วก็นี่ฮะ วิดีโอก็มีนะ ก็ห้าสิบครั้งต่อวัน เราดูวิดีโอไปเรื่อยเนี่ยก็ห้าสิบครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็มีข้างหน้าตัวนี้ด้วยเนี่ย เราคลิกไปปุ๊บมันก็จะได้สิบห้าคะแนน นี่ครับ เราก็จะรับไปด้วย ในส่วนของตัวนี้ อ่า อันนี้ยังไม่ขึ้นนะ อ๋อ ขึ้นละ เมื่อกี้มาขึ้นให้นะครับ ตัวนี้ สิบห้า คะแนน อันนี้ก็ ห้าสิบ ครั้งนะครับ อ่า เราสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ตัวนี้จะได้ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนหรือเปล่า สองพันเจ็ดร้อย กว่าคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน ถ้าเราดูทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ในส่วนของ Cashzine นะครับ ดูได้ทีละห้าสิบ วิดีโอเอ้ยอ่านข่าว อ่านข่าวครั้งละห้าสิบเหรียญนะครับ จำกัดหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะ ก็รวมๆได้ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ถ้าอ่านหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเอ้ยไม่ใช่ดิ มันได้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวขอคิดใหม่นะ ห้าสิบ คูณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับอ่ะ คำนวณผิด อ่ะก็ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็เป็นเงินสามบาทพอดีนะ อ่าส่วนอย่างสุดท้ายก็เรื่องการถอนนะครับ ถ้าเป็น Buzzbreak นะ ก็จะถอนมีอยู่สองช่องทางก็คือ ในส่วนของอ่า True Money นะครับเนี่ยก็เป็น True Wallet นะ แล้วก็อย่างที่สองก็ PayPal นะครับอ่ะก็ตัวนี้นะ PayPal ถ้าในส่วนของแอป Cashzine อ่าผมขอ อ่าไปเปิดให้ดูดีกว่าจะได้ง่ายๆนะครับ อ่าแอป Cashzine นี่ฮะ ก็จะมีโฆษณาทุกอันนะช่วงนี้ อ่ะก็แอปถ้ามีผู้สนับสนุนเยอะอยู่ได้นานแน่นอนครับ โอเค อ่ะการถอนเงินนะครับ นี่มันก็จะมีบัตรอ่าเป็นเงินสดเข้าธนาคารเลยนะครับ อย่างที่สองก็เป็น PayPal นะ อย่างที่สามมันสามารถเติมเงินโทรศัพท์อ่าเติมเข้าโทรศัพท์เลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้า ในมุมมองผมนะโอนเข้าธนาคาร เติมจากธนาคารเข้ามือถือก็ได้เหมือนกันนะหรือเข้า Wallet มันก็เติมเข้า เบอร์มือถือได้เช่นกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ข้อเสียของมันก็คือนี่ฮะข้อเสีย คือมันต้องกว่าจะครบ สองแสนห้าหมื่น คะแนนแล้วค่อยถอนได้ นี่ไงมันก็ใช้เวลาอยู่นิดนึงครับ แต่ถ้าเป็นแบบผมเนี่ยผมทำ YouTube ก็จะมีคนติดตามหน่อย ถ้ามีคนใส่โค้ดให้ผมหน่อยก็ จะได้คะแนนเพิ่มมาก็จะถอนไวขึ้นนะครับ แต่สำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเพื่อนใส่โค้ดให้เล่นไปเรื่อยมันก็จะใช้เวลานานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าถอน ข้อดีของมันก็คือถ้าถอนมันถอนจำนวนเยอะได้ฮะ อ่ามาดูในส่วนของอ่า Buzzbreak นะครับ มันถอนได้ทีละหนึ่งบาท เนี่ยห้าสิบห้าดอลลาร์อย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ดิห้าสิบเซนนะครับ เนี่ยมันก็จะถอนจำกัดนะ จะใช้เวลาอันนี้สองวันนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้เวลา ไม่เกินสองวัน ในส่วนของ Cashzine ก็ใช้เวลาห้าวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ข้อแตกต่างข้อดีข้อเสีย แต่ว่ามันเล่นได้ทั้งสองแอปนะครับ ก็คงอยู่ได้นานนะ ส่วนของ Buzzbreak ผมเล่นมาปีหนึ่งละ อ่า ส่วน Cashzine นี่ผมก็เห็นประมาณสอง ประมาณสองเดือนแล้วมั้ง แต่ผมเพิ่งมาเล่นจริงๆจังก็คือเมื่อวานเนี่ยฮะ แต่ว่าผมสมัครไว้ประมาณเดือนนึงแล้วนะ ก็คือมีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube ผม อ่า ผมก็เข้าเล่นตามแล้วผมก็ใส่โค้ดให้นะครับ อ่า คนนั้นก็จะโชคดีหน่อย ถ้ามีคนมาใส่โค้ดต่อผมเขาก็ได้คะแนนด้วยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ในส่วนของข้อดีและข้อเสียข้อระหว่าง ไอ้ข้อแตกต่างระหว่าง อ่า แอป Buzzbreak แล้วก็แอป Cashzine นะครับ มันก็แอปอ่านข่าวเหมือนกันนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ